สวัสดีครับ วันนี้เรามาแปลง ฝาหัวฉีดนะครับ เป็นคาบูครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ดอกสว่านนะครับ 5.4.7 นะครับ 4.8 มิลนะครับ แล้วก็ ดอกทำเกลียว1ดอกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น6คูณ 1.0 นะครับ 1.0 1.25 อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ก็เกลียวเล็กนะครับ แล้วก็ด้ามตาบนะครับ เนี่ย แล้วก็ spacer อันหนึ่งหรือว่าถ้าใครไม่มีแบบนี้นะครับ ใช้ประเก็นเก่าๆก็ได้นะครับ วิธีทำนะครับก็ นี่ครับ เอาฝาเดิมนะครับ ของคาบู มาเทียบองศานะครับ แบบนี้ง่ายๆเลยดูนะครับ ปุ๊บ ย้ายมานี่ ปั๊บ นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ mark ไว้ก่อน1 โล2 โลนี่ครับจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่เนี้ยผมเจาะไปแล้ว1 รูนะครับอันนี้เราก็จะเจาะอีก1 รูทำง่ายๆเลยนะครับ ก็สว่านนะครับเจาะเข้าไป นี่ครับ ข้อดีของมันนะครับ ก็ใช้กับ หัวฉีดก็ได้ หรือว่าคาบูก็ได้นะครับ ก็ทำไว้เผื่อนะครับ เผื่อใครจะยกหัว ของ 125 บังลมนะครับ มาใส่คาบูก็จะใส่คาบูได้นะครับ แค่อุด รูเซ็นเซอร์ แต่ถ้าใครจะเอา ย้ายจากที่ใส่คาบูอยู่มาใส่บังลมก็ได้นะครับ ก็เอาน็อตออกก็ใส่เซ็นเซอร์ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เจาะเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ทำเกลียวเลย ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ ก็ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนฝาเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เห็นแป้นมันไม่ตรงกัน บางคนก็ คิดว่าฝาคนละตัวกัน ใส่กันไม่ได้ แต่จริงๆมันใส่กันได้นะครับ ฝาคาบู จะเอาไปใส่บังลมก็ใส่ได้นะครับ ก็มีแป้นแปลงนะครับ มีแป้นแปลงขายแล้วนะครับ ก็ซื้อแป้นแปลงมาใส่แล้วก็เจาะเซ็นเซอร์นะครับสำหรับตัวที่มีเซ็นเซอร์ตามเกลียวก็ใช้ได้แล้ว ส่วนใครที่ไม่อยากใส่แป้นแปลงนะครับ ก็ต้องพอกขึ้นมาหน่อยนึง ให้เป็นแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำรูให้มันห่างกว่าเดิม แต่เดี๋ยวนี้หัวฉีดนะครับ คอลีดมันก็แบบใส่ของคาบูก็มีขายแล้ว ถ้าหาไม่ได้ก็ มาหาที่ร้านได้เลยครับ ทักเข้าเพจ Facebook โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีได้เลยครับ อะไรแปลกๆ มีเยอะหลายอย่างครับ ที่ว่าหาซื้อกันไม่ได้หาซื้อยากๆนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ1 โล
เร็วมาก ๆ
รูที่2ครับ ก็หมุนเข้าไปตรงๆนะครับ ถ้ารูเราเจาะตรงนะครับ ยังไงดอก ตาบเกลียวทำเกลียวมันบังคับ ลงไปตรงอยู่แล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรา ทำเสร็จนะครับ เราก็ต้องมีน็อตรองนะครับ สัก1ตัวนะครับ ว่า เกลียวที่เราทำเนี่ยมันใช้ได้ไหม น็อตขันได้ไหม ฝืดไหม ลื่นไหม หรือว่า ขันได้3เกลียวแล้วติดหยุดอยู่กับที่ไหมครับ ก็อันนี้นะครับ หมุนเข้ารอบเดียว หมุนออกรอบเดียวเลยนะครับ ไม่มีเดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้ก็ เป็นเกลียว6มิล น็อตเบอร์10ธรรมดาบ้านเรานะครับ ใครอย่าไปเอาน็อต น็อตก่อสร้างมาใส่นะครับ ที่มันเป็นเกลียวหยาบอะครับ ใส่ไปเกลียวพังระเบิดเลยนะครับ รูดด้วยนะ ก็เดี๋ยวหาน็อตเบอร์10ลอง นี่ครับ ยาวๆเลย เราจะได้รู้ด้วยว่าเกลียวที่เราทำมันใช้ได้ไหมนะครับ นี่เลยหมุนเข้าไปแบบนี้ นี่ครับ หมุนเข้าไปให้สุดเลย ยันเกลียวที่เราทำอ่ะ นี่ครับ ก็สุดแล้วครับ ก็เนี่ยครับ เข้าได้ยันสุดเกลียวที่เราตาบเลย ทำง่ายๆเลยครับ ซื้อดอกตาบไปชุดหนึ่งแล้วก็ดอกสว่าน 4.7 นะครับ1ตัว นี่ครับ ตัวเราก็ลองหมุนเข้าไป นี่เรียบร้อยแล้วครับ ก็2เวอร์ชันครับ ใช้ได้ทั้ง คาบูและหัวฉีด แต่อันเนี้ยเป็นฝาหัวฉีดจะแปลงใส่คาบูนะครับ ก็อีกหนึ่งตัวก็ตรงเนี้ยใช้น็อต อุดน้ำมันเครื่องครับ12 คูณ 1.25 นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เนี่ยขันเอาแหวนรองอุดไปเลย ไม่ต้องใช้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการ แปลงฝาหัวฉีดใส่คาบูเลเตอร์นะครับแต่ส่วนใครที่จะหันคาบูกลับหลังหรือว่า จะหันซิกแซกยังไงก็นี่ครับใช้ spacer รองอีกชั้นหนึ่งก็ได้ นะครับ ปึ๊บใส่ไปอย่างนี้ ทีนี้จะหันคาบูไปทางไหนก็ได้ครับหันได้รอบทิศเลยเนี่ยจะหันกลับหลังก็ได้ครับ หรือจะหันรับลมข้างหน้าเลยก็ได้นี่ครับใช้ spacer รอง อีกหนึ่งชั้นก็เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ก็ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ